สวัสดีค่ะ ครัวอ๋อยเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ เวลาอ๋อยลงคลิปใหม่ๆตอนเที่ยงของทุกวันเราจะได้มาเจอกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาทำเมจิกเค้กเลมอนนะคะ ก็เป็นเมจิกเค้กรสชาติเปรี้ยวนิดๆนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะไข่แดงลงไปเลยนะคะ2ฟองค่ะ ผสมกับน้ำตาลทรายนะคะ50กรัมค่ะเดี๋ยวเราจะตีน้ำตาลกับไข่แดงเนี่ยให้มันเป็นครีมมี่นะคะ ให้สีเขาอ่อนลงเลย สีอ่อนลงและเป็นครีมมี่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่ เนยจืดค่ะละลายลงไปเลยนะคะ60กรัมค่ะ
ส่วนผสมเข้ากันแล้วเราจะร่อนแป้งเค้กลงไปนะคะ50กรัมค่ะ
ใช้ความเร็วต่ำนะคะ
เข้ากันดีแล้วใส่น้ำมะนาวเลมอนลงไปนะคะ30ซีซีค่ะ จากนั้นอ๋อยจะค่อยๆใส่นมลงไปทีละนิดทีละนิดนะคะ ก็นมทั้งหมดที่ใช้220ซีซีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวส่วนผสมของเนื้อเค้กตรงนี้นี่เราจะพักไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาทำเมอแรงค่ะ แต่ก่อนที่คุณผู้ชมจะทำเมอแรงคุณผู้ชมไปอุ่นเตาอบรอไว้เลยนะคะ150องศาแล้วก็ตั้งน้ำต้มรอไว้เลยค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะใช้การอบแบบใช้วิธีการ steaming นะคะขั้นตอนการทำเมอแรงเราจะใช้ไข่ขาวทั้งหมด2ฟองนะคะน้ำตาลทรายขาวค่ะ25กรัม ตีเลยค่ะ
ฟองเมอแรงที่ตีได้ลักษณะประมาณอย่างนี้เราจะค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แบ่งใส่เป็น2ครั้งค่ะ ตีจนขึ้นเงาแล้วก็ตั้งยอดแข็งเลยนะคะ
ตั้งยอดแข็งเป็นอย่างนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวอาจจะนำมาผสมในส่วนผสมเนื้อเค้กที่เราทำทิ้งไว้เมื่อกี้เลยนะคะ ใช้ตะกร้อมือนะคะในการคนส่วนผสม ใส่เมอแรงลงไปครั้งเดียวนะคะให้หมดเลย คนส่วนผสมของเนื้อเค้กแล้วก็เมอแรงให้เข้ากันเนี่ยประมาณ 5-6 รอบนะคะ
คนลงไปให้ลึกจนถึงข้างล่างเลยนะคะ
หลังจากนั้นก็เขี่ยข้างหน้าเนี่ยให้เมอแรงเนี่ยกระจายตัวกันให้ทั่วนะคะ อย่าให้เป็นก้อนติดกันใหญ่มากค่ะ
ได้ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเทใส่พิมพ์เหลี่ยมกันนะคะ
พิมพ์ที่ใช้ก็จะมีขนาด 4x4 นิ้วนะคะ
แต่ก่อนที่เราจะเทใส่พิมพ์เหลี่ยม เราต้องมาเตรียมถาดสติมมิ่งของเราก่อนนะคะ จะใช้กระดาษอเนกประสงค์นะคะ ในการรองก้นพิมพ์
แล้วเราก็วางพิมพ์เค้กของเราลงไปเลยค่ะ
เสร็จแล้วก็เทเค้กของเราลงไปเลยค่ะ ตัวที่เป็นคัสตาร์ดลงไปอยู่ข้างล่างนะคะ เพราะเขาจะมีน้ำหนักมากกว่าตัวของเมอแรงซึ่งอยู่ข้างบน
เกลี่ยหน้าเค้กค่ะให้เสมอกัน
หลังจากนี้เนี่ยเราจะใช้น้ำร้อนที่เราต้มเสร็จแล้วเนี่ยในการใส่ลงไปในพิมพ์นะคะ ใส่ลงไปให้ได้สักประมาณความสูง 2 เซนนะคะ คุณผู้ชมเห็นระดับขอบไหมคะ ก็จะประมาณสักครึ่งพิมพ์พอดีค่ะ เดี๋ยวนำเข้าอบนะคะ ที่อุณหภูมิ 150 องศาที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นาน 30-35 นาทีนะคะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้เค้กอ๋อยก็ครบเวลา 35 นาทีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้จนเย็นเลยนะคะ แล้วค่อยเอาแช่ตู้เย็นค่ะ คุณผู้ชมจะแช่ทิ้งไว้ค้างคืน หรือว่าเอาแช่ในตู้เย็นสักประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วค่อยออกมาทานก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวอาจจะแช่ไว้คืนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าข้างในเค้กจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เค้กของอ๋อยก็ผ่านมาแล้ว 1 คืนนะคะ แช่เย็น คุณผู้ชมเดี๋ยวดูข้างหน้ามันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวอ๋อยขออนุญาตแกะพลาสติกแรปก่อนค่ะ ว้าวค่ะ เป็นอย่างนี้
ตัดเค้กกันค่ะ
ข้างบนนุ่มฟูตรงกลางจะเป็นครีมมี่นะคะ และข้างล่างสุดจะเป็นตัวคัสตาร์ด
ตกแต่งหน้าด้วยเนยสดครีมชีสนะคะ สูตรจะอยู่ใน episode whoopie pie ค่ะ เลมอนฝานบางค่ะ วางแปะไว้บนหน้าเลย เมจิกเค้กเลมอนสักชิ้นไหมคะ สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆต้องที่ครัวอ๋อยเองนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ